สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายมาแล้วนะคะวันนี้คุณยายมาช้านิดนึงเนี่ยถึงบ้านทุ่มหนึ่งอะค่ะ วันนี้คุณยายทำโอที คุณยายก็เลยแวะตลาดด้วยนะ ยายซื้อของใช้ ซื้อพวกผงซักฟอกอะไรเงี้ย แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่ม คุณยายจะผ่านร้านอ่า เป็นสวัสดิการทหาร ยายก็เลยมาช้านิดนึงวันนี้นะคะ นี่คุณยายสั่งอ่าตัว โปรตีนอะอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเทมเป้เนี่ยคุณยายได้ยินมานานละ มันเป็นท่อนๆเขามาทำกับข้าวกันนะคุณยายก็ไม่เคยทานนั่นทีนี้คุณยายเห็นในหมู่บ้านเขา ขายคุณยายก็เลยสั่งมาลองทานดูมันเป็นขนมแบบนี้เขาทำเป็นรูปแบบขนม ยายสั่ง ยายลองเปิดดูนะคะ ทำแผ่นบางๆเนี่ย เป็นแผ่นแบบนี้ ยายลองทานก่อนนะคะ อืมอืม อืม เขาทำเหมือนข้าวเกรียบเลยนะคะ ยายอ่านคุณยาย มันเป็นถั่วหมัก ต้นกำเนิดมันจากอินโดนีเซียนะคะ อืมนี่เขาปรุงรสมาแล้วนะ ปกติมันคงจืดๆนะแต่นี่เขาปรุงรสมาแล้วก็ทานง่ายนะ บอกมีโปรตีนสูง อืม แต่ราคามันค่อนข้างแพง ยายลดน้ำหนัก ยาย ต้องทานโปรตีนเยอะๆ คุณยายไปตรวจร่างกายมาคุณยายขาดโปรตีนไม่ถึงนะ แล้วก็น้ำขาดน้ำ ยายเป็นคนทานน้ำน้อย อืม ยายกินหมด หมดกล่องเนี่ยมั้งเนี่ยถ้ากินไปเรื่อยๆนะ มันอร่อยอ่ะ อืมเขาคงปรุงรสมาเนาะถ้ามันเป็นไอ้ที่ท่อนๆที่คุณยายเห็นที่เขามาทำกับข้าวมาผัดกะเพราอะไรพวกนั้นมันคงจืดๆอ่ะ เออเขาปรุงรสแล้วอ่ะ อืม อืม ค่อนข้างอร่อย เป็นของโอ้กระจูนะ ก็ทำขึ้นมา อืม ยายเอาแผ่นหนึ่งยายพอก่อน ยายว่าคุณยายกินหมดแล้วเนี่ย วันนี้คุณยายนั่งหลับมาเลยจากรถตู้อ่ะ คุณยายง่วง จนใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคุณยายเห็นมันใกล้ถึงบ้านคุณยายแล้ว ยายว่าจะลืมตา มันหลับไปไง ดีไม่เลยอะคุณยายเคยเลยมาแล้วนะ เลยไปป้ายคือแบบลืมตามาคือมันผ่านหน้าบ้านไปนะผ่านหน้า ป้ายรถเมล์อ่ะที่คุณยายเคยลงอ่ะ คุณยายบอกเขาไม่ทันคุณยายก็ต้องไปลง อีกป้ายหนึ่งแต่ต้องข้ามสะพานลอยแล้วก็กลับมาโอ้ คือบางทีมันลืมตาไม่ขึ้นไงอย่างวันนี้คุณยายก็เพลียเหมือนกันคุณยายก็หลับ หลับมาดีที่คุณยายแบบตื่นมา ก่อนป้าย ป้ายหนึ่งคุณยายก็เลย ขยับตัวนะขยับตัวมานั่งอีกเก้าอี้หนึ่ง ถ้าคุณยายนั่งอยู่เบาะเดิมคุณยายก็คงหลับ ยายก็เลยพยายามแบบเออขยับตัวหน่อยอะไรเงี้ย ก็เลยลงทัน แล้วคุณยายก็แวะตลาดนั่นแหละ ก็เลยมาช้า มาถึงเมืองคุณยายสั่งไอ้นี่ไว้คุณยายก็เลยมาทานให้ดูนะคะ เผื่อน้องๆคนไหนหลานๆคนไหนสนใจอยากต้องการโปรตีนอันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่ง เดี๋ยวคุณยายไปก่อนนะคะวันนี้คุณยายง่วงมากค่ะเพลีย บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ